โหแม่งแรง ขึ้นปื๊ดๆเลยอะอเมร่าพัน สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ คันนี้เป็นอเมร่านะครับ พันโทโบนะฮะ จัดชุดท่อคู่สูตรยูโรอาร์ตนะครับ เสียงแบบซุปเปอร์คาร์นะฮะ แต่พอมาใช้จริงในตัวรถนี่ก็ไม่ดังมากนะครับ คันนี้ทำชุดท้ายท่อคู่ปลายคาร์บอนนะครับหล่อๆเลย อัตราเร่งเนี่ยผมว่าแม่งเติร์ดท้ายๆเนี่ยแม่งเดินเลยพอรถโทโบไล่ท่อให้มัน flow ขึ้นนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าโล่งเกินนะฮะ มันก็ขึ้นดีกว่าเดิมแน่นอน สนใจนะฮะอเมร่าพันโทโบ มาจัดชุดท่อสูตรยูโรอาร์ตหรือชุดท่อซิ่งก็ได้นะครับ จะ อาร์ วัน Limited หรือจะอะไรก็เข้ามาได้เลย ขอบคุณมากครับ สูตรลับหญิงทองหล่อ